สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ วันนี้ค่ะ กำลังเตรียมเรื่องนะคะ ที่จะ คุยกับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นการแบบ present แปลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้กับลูกค้าท่านหนึ่งที่ จะมา สร้างบ้านที่ตรงปราณบุรีนี่เองนะคะ ทีนี้เนี่ย ก็เลยนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้นะคะว่าโอ๊ยวันนี้ เวลาคน มาปรึกษาเราเรื่องบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น คนที่ทำงานแบบไม่ได้ทำงานประจำและส่วนใหญ่จะเป็น work from home นะคะเหมือนกับอยากสร้างบ้านให้เป็นที่แบบสถานที่ทำงานได้เลยอะค่ะแบบวันนี้ฉันอยากจะทำงานที่บ้านลงมาฉันอยากจะแบบพร้อมเลยบ้านแบบพร้อมที่จะให้ฉันได้นั่งทำงานเลยอะไรเงี้ยทุกคนจะแบบเฮ้ยขอโซนบ้านที่แบบจัดให้มันเป็นห้องทำงานให้หน่อยนะหรือว่ามีแบบโซนชมวิวมองออกไปเป็นวิวอะไรเงี้ย ซึ่งถามเราถนัดมากเรื่องการดีไซน์บ้านให้ลักษณะเป็น โซนออฟฟิศหรือว่า สร้างบรรยากาศในการทำงาน เพราะว่าบ้านเราอะค่ะเราจะเน้นให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่า ชิดธรรมชาติเยอะที่สุดแม้ว่าคุณจะอยู่ในเมืองคุณก็จะต้องรู้สึกว่าคุณต้องใกล้ชิดธรรมชาติเพราะว่าวันนี้คนทำงาน work from home เยอะมากแล้วถ้าคุณต้องนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทั้งวันเนี่ยเรารู้สึกแบบ เฮ้ยมันไม่ได้อะมันต้องมีการปรับปรุงดังนั้นเนี่ยพอหลังจาก โควิดแล้วเนี่ยทุกคนเริ่มมาสนใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องปรับปรุงบ้านแล้วหนึ่งเพราะฉันต้องอยู่กับบ้านแล้วแล้วตอนนี้หลายบริษัทมากค่ะคือ เขาเรียกว่าอะไรอะให้คนทำงานที่บ้านเยอะขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยพอคนทำงานที่บ้านเยอะขึ้นคนก็จะต้องเริ่มว่าจะจัดมุมและจะเริ่มขยับขยายสร้างบ้านบางคนจะเปิดธุรกิจเล็กๆที่บ้านที่เป็นออฟฟิศอะไรเงี้ยก็อาจจะเริ่มจะสร้างบ้านใหม่กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานที่เป็น work from home เนี่ย มีหลายท่านเลยที่ต้องการเป็นแบบนั้นแม้กระทั่งที่เราทำธุรกิจบ้านเช่าเองก็มีหลายท่านเลยขอว่าขอเช่าเลย2 ปีนะแต่ขอทำห้องโถงเป็นออฟฟิศได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าการทำงานที่บ้านมันจำเป็นละและทุกคนก็เห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็อยากจะให้ทุกมุมในบ้านมันดู relax ไปหมดเพราะว่าเราต้องใช้อยู่ที่นั่นแทนการทำงานที่ออฟฟิศและถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะบอกเลยว่าเราถนัดมากเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีหลายคนเลยนะคะที่ ถามกันเข้ามาเรื่องการทำงานที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกนะคะที่คุณจะต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ1ปัจจัยแรก ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำงานที่บ้านแล้วนะคะแล้วคุณอยากจะสร้างบ้านใหม่นะคะปัจจัยแรกคือคุณต้องการบ้านหลังนี้เมื่อไหร่โจทย์อันแรกเลยที่ คุณจะได้บ้านหลังนี้ คุณอยากได้บ้านหลังนี้เมื่อไหร่ก่อนนะคะ 2คุณมีงบประมาณเท่าไหร่ในการทำเพื่อที่ทุกที่เขาก็จะคำนวณมาให้คุณได้ว่าคุณควรจะมีบ้านหน้าตาแบบนี้อะไรแบบนี้ต้องการแนวบ้านสไตล์รีสอร์ทต้องการพูลวิลล่าไหมหรือคุณต้องการจะเป็นแนวสวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่3พอเรื่อง budget ได้แล้วคุณต้องการฟังก์ชันแบบไหนบ้าง นะคะได้บ้านเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ คุณต้องดูแล้วว่าคุณอยากได้หน้าตาฟังก์ชันแบบไหนคุณมีงบประมาณเท่าไหร่ถูกไหมคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ตัวเองเบื้องต้นแหละ นะคะแล้วคุณถึงเอาโจทย์พวกนี้มาบอกนะคะซึ่งถ้าใครสนใจใครอยากจะเข้ามาคุยกับเรานะคะก็ที่นี่เลยที่นี่จะเป็น ศูนย์รับสร้างบ้านของหัวหินของระเบียงขาวรับสร้างบ้านนะคะซึ่งที่นี่จะมีโมเดลมีพนักงานบริการแล้วก็ ยังจะมีห้องประชุมนะคะเป็นห้องประชุมที่ทุกคนที่จะสามารถเข้ามานะคะศึกษาข้อมูลนะคะดูงานอะไรอย่างเงี้ยกันได้นะคะซึ่ง เราเนี่ยมีอุปกรณ์อย่างข้างหลังนี้ก็จะเป็น จอนะคะคุณสามารถเสียบจอขึ้นจากคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะหรือใครอยากจะอัดคลิปเรามีสปอตไลท์มีตัวจับโทรศัพท์ให้เพื่อให้คุณเนี่ยได้สามารถที่จะมาคุยงานกันได้นะคะมาอัดคลิปกันได้หรือว่าต้องใช้ไมค์ต้องจัดงานสัมมนาได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้แล้วก็มาเรียนกันที่นี่ได้หรือต้องการที่จะมาคุยเรื่องจะสร้างบ้านก็สามารถมาคุยที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเราจัดที่นี่ไว้เป็นศูนย์รับสร้างบ้านจริงๆนะคะแล้วใครที่ไม่มีที่ดินมาดูที่ดินของเราได้นะคะเราก็จะจัดเตรียมพร้อมไว้ให้นะคะมาดูตัวอย่างบ้านกันเลยเผื่อคุณมีไอเดียว่าเฮ้ยถ้าคุณได้บ้านประมาณนี้แล้วคุณจัดเป็นโซนทำงานมี บรรยากาศประมาณแบบนี้คุณชอบไหมชอบไม่ชอบยังไงคุยกันก็จะได้ แลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องเบื้องต้นของการ work from home นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะทักมาได้ที่ LINE ระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ